สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone 16 นะครับ เป็นราคาก่อนที่จะมีการเปิดตัวสำหรับ iPhone สิบเจ็ด ในเดือนหน้าแล้วนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่ามีราคาน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อ iPhone 16 หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะซื้อเป็นรุ่นไหนดี เดี๋ยวลองมาดูข้อมูลราคาข้อมูลโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่เดือนสิงหาคมกันนะครับว่า iPhone 16 รุ่นนี้ล่าสุดนะครับลดราคาเหลือเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อแบบไหนคุ้มที่สุดจะมีการลดราคาลงอีกไหม เดี๋ยวในคลิปวันนี้ผมสรุปมาให้ฟังทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 16 อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับ ราคาล่าสุดก็ขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ราคานี้จะมีส่วนลดเพิ่มให้นะครับ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์แล้วก็ไปเก็บคูปองส่วนลดก่อนได้ โดยเฉพาะเดือนนี้มีโปรโมชั่นใหญ่มีเซลล์ใหญ่จาก Lazada ก็คือโปร แปดแปด นะครับ จะเริ่มในประมาณวันที่ เจ็ด เวลา สองทุ่มตรง iPhone 16 หรือว่า iPhone รุ่นอื่นๆ ก็จะมีการลดราคาพิเศษเพิ่มเติมให้ ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ก็สามารถเลือกได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง จ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ รวมไปถึงการผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด ยี่สิบ เดือนเลยนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งการผ่อนนะครับไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีบัตรผ่อนสินค้า ก็สามารถเลือกผ่อนกับ Lazada ได้ เดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของ iPhone 16 ได้แล้วนะครับ ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ สีดำ สีขาว สีชมพู สีใหม่ อัลตรามารีนนะครับ แล้วก็สีเขียว ชอบสีไหนก็เลือกไปใช้งานกันได้ ส่วนความจุมี สอง ความจุนะครับ คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับแอป Lazada iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ราคาล่าสุดเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีก หนึ่งพัน ถึง สามพัน บาท ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเก็บคูปองได้มากน้อยแค่ไหน ซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้ง จ่ายผ่านบัตรเครดิต สะดวกแบบไหนก็เลือกได้ทั้งหมด รวมไปถึงการผ่อนชำระนะครับ ในส่วนของสีมีทั้งหมด ห้า สีความจุมี สาม ความจุ เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ไปจนถึง ห้ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ iPhone 16 ร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สีสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 จากทางด้านแอป Lazada นะครับ เป็นราคาสำหรับเดือนสิงหาคม นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านจาก Apple iStudio แล้วก็ Studio เซเว่น นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูส่วนลดก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 16 ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple นะครับ เป็นร้าน Shopee Mall ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ก็ลดราคาเหลือ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก็บโค้ดส่วนลดลดเพิ่มได้อีกประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนนะครับ ผ่อนได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับ หรือว่าผ่อนได้ สี่ ปี ผ่อนเพียงเดือนละ เจ็ดร้อยสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของ iPhone 16 รุ่นนี้ได้แล้วนะครับ สำหรับการผ่อนนั้นไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีบัตรผ่อนสินค้าก็เลือกผ่อนกับ Shopee ได้เลย ลองกดเข้าไปดูกันก่อน ในส่วนของสีมีทั้งหมด ห้า สีนะครับ ความจุมี สาม ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง สำหรับแอป Shopee นะครับ iPhone 16 ขายโดยทางร้าน iStudio ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ ก็จะเป็นของร้าน Studio เซเว่น ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ ซึ่งก็จะมีโค้ดส่วนลดสามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับ ไม่มีบัตรเครดิตผ่อนกับ Shopee ได้เลย สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนให้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 16 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้าน ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนใหม่ล่าสุดเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นราคาก่อนที่จะมีการเปิดตัวแล้วก็วางขาย iPhone สิบเจ็ด ทุกรุ่น มาดูกันว่า iPhone 16 ล่าสุดนะครับ ถ้าเราจะซื้อแบบติดโปร ซื้อจากค่ายมือถือค่ายไหนที่ได้ราคาดีที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac ห้า จี สำหรับ iPhone 16 โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้า dtac ที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member แล้วก็ Gold Member นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ลูกค้า dtac อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เครื่องเปล่านะครับ ขายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน แล้วก็เปิดเบอร์ใหม่ ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ส่วนลดก็จะมี สอง แบบนะครับ ก็คือส่วนลดสำหรับการสั่งออนไลน์ ใส่โค้ดตามที่ทุกท่านเห็นได้เลยนะครับ ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท แล้วส่วนลดอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ รับส่วนลดอีกสูงสุด สองพัน บาทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรวมส่วนลดแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท ซึ่งตรงนี้เราสามารถไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac ห้าจี นะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือก สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทั้ง สาม โปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True dtac ห้าจี ทุกสาขา ส่วนค่ายที่ สอง สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย ais iPhone 16 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าของ ais ส่วนถ้าเราอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็ให้ทำเรื่องย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพัน บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีความจุมี สาม ความจุ วิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ของเขานะครับ หรือว่าเราอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย True Move H iPhone 16 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี สาม ความจุ สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท รวมไปถึงส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ True มานาน ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีก สองพัน นะครับ รวมส่วนลดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับ ซื้อ iPhone 16 ได้ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่น หกพันเก้าร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 นะครับ เป็นราคาเดือนใหม่เดือนสิงหาคม ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ